มีผู้หญิงคนหนึ่งที่รับจ้างแต่งงานแทบทุกวัน แล้วก็หย่าในวันรุ่งขึ้น ในลิ้นชักของเธอเต็มไปด้วยแหวนแต่งงานมากมาย หญิงสาวคนนี้ชื่อว่ามินยอง เธอมีอาชีพเป็นภรรยารับจ้าง เธอถูกจ้างโดยบรรดาชายหนุ่มที่ไม่ได้อยากแต่งงานจริง ๆ แต่จำเป็นต้องแกล้งทำเป็นแต่งงานเพื่อหลีกเลี่ยงเสียงคำนินทา หรือการกดดันจากญาติและเพื่อนฝูง ฝีมือการแสดงของมินยองนั้นยอดเยี่ยมมาก ถึงขนาดที่พ่อแม่ซึ่งป่วยหนักหลายคน นอนจากไปอย่างสงบสุข หลังจากได้เห็นหน้าลูกสะใภ้คนสวย มินยองทำเงินได้มากมายจากงานนี้ แต่หลังจากทำงานในประเทศเล็ก ๆ แห่งนี้มา สิบสาม ปี เธอก็มีอดีตสามีอยู่เต็มไปหมด ตอนนี้แม้กระทั่งพนักงานโรงแรมก็เริ่มจำเธอได้ตามงานแต่งต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์น่าอึดอัดเช่นนี้ เธอจึงตัดสินใจขยายธุรกิจของตัวเอง คราวนี้เธอเริ่มรับงานแต่งงานนอกประเทศด้วย กระทั่งกษัตริย์จากดูไบยังเคยจ้างเธอ เพราะบริการของมินยองนั้นเป็นมืออาชีพจริง ๆ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถจ้างเธอได้ ขั้นแรกเธอจะดูโปรไฟล์ของฝ่ายชายก่อน จากนั้นจึงทำการสัมภาษณ์ หลังจากนั้นเธอถึงจะเลือกลูกค้าของเธอ มินยองมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่ง เธอจะรับจ้างแต่งงานเท่านั้น แต่จะไม่มีวันตกหลุมรักเด็ดขาด วันหนึ่ง เธอกำลังรอพบลูกค้ารายพิเศษคนหนึ่ง โปรไฟล์ของชายหนุ่มคนนั้นไม่มีอะไรเลย นอกจากรูปถ่ายเพียงใบเดียว มินยองมองจากกล้องวงจรปิดและเห็นว่าลูกค้ามาถึงตรงเวลา แต่เมื่อเธอโทรหาเขา เขากลับปฏิเสธที่จะรับสาย และเขาเดินตรงมาหามินยองทันที พอมาถึงเขาก็พูดกับมินยองว่าได้โปรดแต่งงานกับผมเถอะ ข้อเรียกร้องของชายหนุ่มคนนี้เรียบง่ายมาก เขาแค่ต้องการให้เวลาที่เจอกัน พวกเขาต้องทานอาหารเย็นด้วยกัน มินยองรู้สึกว่ามันแปลก แต่เนื่องจากฝ่ายชายเสนอเงินให้ก้อนโต เธอจึงตกลง ชายหนุ่มคนนี้ทั้งหล่อ รวย และทำอาหารเก่งมาก จนเชฟที่เก่งที่สุดยังต้องอาย เขามีข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือ เขาพูดน้อยมาก ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา พวกเขาสองคนคุยกันไม่ถึง ห้าสิบคำด้วยซ้ำ ตอนนี้หนี้สินของมินยองใกล้จะหมดแล้ว เธอคิดว่าพอสิ้นเดือนนี้ เธอก็จะวางมือจากวงการ เธอกำลังจะบอกมินโฮเรื่องการหย่า แต่มินโฮกลับพูดขึ้นมาก่อนว่าเราหย่ากันเถอะ มินยองประหลาดใจมาก เธอคิดว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายเอ่ยเรื่องหย่าก่อน และมินโฮคงจะเสียใจที่ได้ยินเรื่องนี้ แต่กลายเป็นว่ามินโฮกลับเป็นฝ่ายจบความสัมพันธ์นี้อย่างง่ายดาย มินยองจึงพูดว่าสัญญายังไม่หมดนะ ฉันจะอยู่ให้ครบ ยี่สิบเจ็ด วันที่เหลือ พูดจบเธอก็หันหลังแล้วเดินจากไป จากนั้นมินยองก็ตัดสินใจว่าครั้งนี้เธอจะต้องเอาชนะใจมินโฮให้ได้ก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดลง แต่ดูเหมือนว่ากฎเหล็กของมินยองที่ว่าจะไม่ตกหลุมรักใครกำลังจะถูกทำลายลงแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบพักมินยองไหมคะ?